Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พูดไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ หันธรรมยังพุทธาภิกิติกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิโยโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตาคุณเป็นต้น สุทธาภิญญาณกรุณาหิสมาคตาโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทติโยสุจนะตังกมลังวัสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมรณังกิรสาชิเนทัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพุทโธโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปาทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสะหัตตเมธาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขตาคาตาจาวิทาตาจหิตัสสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสาหังนิยาเทมิสารีรัตชีวิตันอิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระพุทธศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวัญขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป